สวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านครับในคลิปวิดีโอนี้ครับจะเป็นการจัดอันดับตัวละครสำรวจในเกม Tower of Fantasy ซึ่งในการจัดอันดับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแค่คนเดียว ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับซึ่งในการทำคลิปนี้จริงๆแล้วก็คือจะแนะนำตัวละครสำรวจให้เพื่อนๆได้ดูครับก็เลยลองทำเป็นการจัดอันดับดูก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 13 ครับ หลานผู้ปกครองแห่งอาณาเขตพงเพิง เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมน้องถึงติดมาในการจัดอันดับด้วย ซึ่งจริงๆแล้วตัวละครหลานครับสามารถใช้สำรวจได้นะ เวลาที่เรากดใช้ skill ครับแล้วก็เรากดค้างไว้ เราจะสามารถ warp ไปตรงจุดที่เรากด skill เล็งไว้ได้ครับ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าอันนี้พอน้องน่ารักนะน้องก็เลยติดมาในการจัดอันดับของเราด้วย มาที่อันดับที่ 12 ครับน้องกอโนโนะตัวละครของน้องสามารถใช้การกดค้างในการวิ่งได้ ในกรณีที่เราสำรวจแผนที่ที่อินนา ตัวละครของน้องจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย ก็จริงๆแล้วตัวละครน้องครับสามารถใช้ในการสำรวจทะเลได้ แต่เอาจริงๆใช้เรือดำน้ำอันนี้น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ข้อเสียอาวุธของน้องเวลาที่เรากดวิ่งค้าง เวลาที่เราไปเจอมอนตัวละครของน้องชอบวิ่งเข้าไปตี ก็คือเวลาที่เรากดวิ่งไปครับ เวลาเจอมอนน่ะน้องจะวิ่งเลี้ยวเข้าไปตีมอนเนาะ มาที่อันดับที่ 11 ครับ ตัวละครนอร่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวละครนอร่าต้องอยู่ในอันดับต้นๆของคลิปเลย เพราะว่าในการใช้งานจริงใน patch ปัจจุบันตัวละครนอร่าถูกเรียกใช้ในหลากหลายด่าน แล้วก็เป็นตัวละครที่กดง่ายมากๆด้วย ซึ่งจริงๆแล้วข้อเสียของอาวุธนอร่าก็คือตัวละครนอร่าไม่สามารถว่ายน้ำได้ แล้วก็ไม่สามารถบินได้ ตัวละครนอร่าก็เลยติดอยู่ที่อันดับที่ 11 ของเราครับ จริงๆแล้วตัวละครนอร่าครับถูกเรียกใช้เป็นอันดับต้นๆนะไม่ได้มาอยู่อันดับท้ายแบบนี้หรอกแต่นี้เราเป็นตัวละครสำรวจครับก็เลยทำคลิปออกมาแบบนี้ มาต่อกันที่อันดับที่ 10 ครับตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งตัวใหม่ล่าสุดของทีมน้ำแข็ง ตัวละครของน้องครับสามารถกดแดชค้างได้แล้วก็ ตัวละครน้องเองครับสามารถใช้งานในน้ำได้ด้วย แต่ว่าจริงๆครับเวลาควบคุมตัวละครน้องอ่ะจะยากกว่านอร่านะ แต่ว่าในการสำรวจครับตัวละครของลินซิสสามารถว่ายบนน้ำได้ ตัวละครลินซิสก็เลยติดมาที่อันดับ 10 ของเราครับ ตัวละครอันดับที่ 9 ครับ น้องเหยียนเหมียว หรือว่าน้องเหมียวของพวกเรา ตัวละครของน้องสามารถกดแดชค้าง แล้วก็สามารถบินได้ 2 จังหวะ น้องจะเป็นตัวละครแรกๆของเราครับในการจัดอันดับที่มีความสามารถในการบินกลางอากาศได้แล้ว ในการใช้งานตัวละครน้องต้องบอกว่าตัวละครน้องก็ใช้งานค่อนข้างยากอยู่ ตัวละครน้องเลยอยู่ที่อันดับ 9 ของเรา มาที่อันดับที่ 8 ของเราอลิสตัวละครน้ำแข็งเจนแรกๆครับแห่งมิลิเลีย อาวุธของอลิสเองสามารถแปลงร่างเป็นแมลงปอในการสำรวจได้ แต่ว่าในข้อเสียของอาวุธของน้องครับก็คือจะใช้เกจค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในการสำรวจต้องบอกว่าน้องอลิสใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในกรณีครับที่เราเปลี่ยนปลุกพลังเป็นปลุกพลังของเมอริลเวลาที่เราสำรวจในน้ำครับเราก็จะวิ่งได้สบายขึ้น ต้องบอกว่าน้องเป็นตัวละครสำรวจเจนแรกๆเลยนะครับที่สามารถบินได้ด้วย มาที่อันดับ 7 ครับลูบิเลีย ซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นของลูบิเลียจริงๆ คือการล่อนแล้วก็การล่อนจะเป็นการล่อนที่ไกลมากๆครับ และตัวละครของลูบิเลียครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ที่ดาวศูนย์แล้วก็ใช้การ dash ในการบินขึ้นฟ้าครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้เกจเยอะเท่ากับน้องอลิส มาที่อันดับ 6 ครับ น้องเกฟอกครับ ตัวละครสาย support ธาตุน้ำแข็งแห่งเมืองเครือข่ายครับ จุดเด่นครับคือสามารถบินได้เลย ตัวละครน้องครับสามารถบินได้ค่อนข้างไกลเลย แต่ว่าข้อเสียของน้องครับ เวลาที่เราบินเวลาเราบินแล้วเราไม่สามารถกด M หรือว่ากดเข้าไปดูกล่องแผนที่ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของน้องนะครับ แต่ต้องบอกว่าน้องสามารถสำรวจแล้วก็สามารถบินได้ค่อนข้างอิสระเลย ในกรณีที่เราครับกดกระโดด1ครั้งแล้วก็บินอย่างเงี้ยครับ ก็คืออันเนี้ยเราก็สามารถปล่อยให้น้องบินไปได้เรื่อยๆเลยครับจนกว่าเกจจะหมด มาที่อันดับ 5 ครับ ตัวละครเฟยเซอร์ครับหรือเจ๊เฟย ต้องบอกว่าเจ๊เฟยสามารถบินได้ไกลมาก แต่ว่าข้อเสียครับจำเป็นต้องใช้ถึงดาว 5 เลย ซึ่งในการบินตัวละครก็จะทำลักษณะท่าทางแตกต่างกันไป ตัวละครเจ๊เฟยครับก็จะเป็นตัวละครเจนของเขตโดเมนไนนะครับ ในการบินเจ๊เฟยครับสามารถบินได้มากกว่าเรฟ็อกตรงที่ว่าเจ๊เฟยครับสามารถบินขึ้นได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็ต้องกดค้างเนาะจริงๆแล้วถ้าเทียบกับน้องเกฟ็อกครับน้องเกฟ็อกอะจริงๆเราก็จะใช้งานง่ายกว่าเนาะ แต่ว่าเจ๊เฟยครับก็จะบินได้สูงกว่าทำให้เจ๊เฟยครับติดที่อันดับ 5 ของเราในวันนี้ มาที่อันดับ 4 ของเราครับโลลิธาตุไฟสาย 5 จุดเด่นครับคือท่าพิเศษ <laughs> ต้องบอกว่าท่ากระโดดของน้องนี่กระโดดได้ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ตัวละครครับไม่ว่าจะเคร่งขรึมแค่ไหน ถ้าใช้อาวุธของน้องในการเล่นนะครับก็จะกลายเป็นสายฮาไปทันทีเลย ต้องบอกว่าตัวละครน้องครับสามารถบินได้ค่อนข้างไกลแล้วก็ในกรณีที่เราปลุกพลังใช้ปลุกพลังของน้องครับทำให้เราสามารถ ใช้ท่าเนี่ยครับท่ากระโดดไกลได้ค่อนข้างต่อเนื่องเลย น้องแครอทของเราก็เลยติดมาที่อันดับ 4 ครับผม มาที่อันดับ 3 ครับลิงหานตัวละครธาตุน้ำแข็งแห่งเมืองโดเมนายครับ จุดเด่นเลยครับที่ดาวศูนย์ครับสามารถบินได้ถึง 3 ครั้ง และในกรณีที่เราอัพถึงดาว 5 ครับจะกระโดดได้ถึง 10 ครั้งเลยทีเดียว ต้องบอกว่าปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ในการสำรวจยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราลงใน VA ตัวละครของลิงหานเวลาที่เราใช้ skill ไปแล้วด้วยความสามารถที่เป็นตัวละครของธาตุน้ำแข็ง และตัวละครของลิงหานสามารถทำ damage off field ได้ลิงหานก็เลยจะช่วยในการเคลียร์มอนครับที่เรามองไม่เห็นได้แล้วก็ทำให้เราฟาร์ม buff ในโหมด VA ได้เร็วขึ้น แล้วก็ในการสำรวจต่างๆครับตัวละครลิงหานเองสามารถที่จะบินได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนด้วยแล้วก็ต้องบอกว่ากระโดด 10 ครั้งของลิงหานครับสูงมากๆเลย มาที่อันดับ 2 ครับแอนโทเลียต้องบอกว่าแอนโทเลียครับสามารถบินได้อย่างอิสระเลยทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน แล้วก็สามารถบินได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับต้องบอกว่าแอนโทเลียเป็นตัวละครครับที่ช่วยสำรวจได้ค่อนข้างดีเลยต้องบอกว่าแอนโทเลียครับมีอิสระในการบินมากๆแล้วก็ตัวละครแอนโทเลียเองก็จะมี skill off field ด้วยต้องบอกว่าแอนโทเลียครับในการสำรวจทำให้เราเล่นได้ง่ายมากๆ และอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ครับก็ต้องตกเป็นของตัวละครแอทเธอร์ครับแอทเธอร์ครับเป็นตัวละครแท้งทีมกายภาพของเมืองไคโรตัวล่าสุดเนาะซึ่งตัวละครของแอทเธอร์ครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่สำรวจได้เก่งมากๆถึงจะบอกว่าเป็นแท้งครับแต่ปัจจุบันครับวันที่ทำคลิปตัวละครแอทเธอร์เป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆนะครับนอกจากการสำรวจแล้วตัวละครแอทเธอร์เองก็ยังถือ role tank แล้วก็มีดาบเลเซอร์ด้วยนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าตอนที่ทำคลิปอะครับต้องคอยหลบ spoil มากเลยเพราะว่าไม่ว่าไปทางไหนครับก็จะเจอตัวละครเอเธอร์ครับ ที่เมืองเครือข่ายอะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตัวละครเอเธอร์เองครับเวลาบินต้องบอกว่าบินไกลมากๆนะครับอย่าง map มิเรเลียอันนี้ผมตัดออกนะต้องบอกว่าสามารถบินเกือบทะลุตั้งแต่ทางเข้าเมืองไปเกือบถึงท้ายเมืองเลยเพราะฉะนั้นแล้วอันดับหนึ่งครับปัจจุบันวันที่ทำคลิปครับก็คงจะไม่มีใครสู้ตัวละครเอเธอร์ได้แล้ว ยังไม่จบนะครับ ตอนนี้ผมขอแถมตัวละครพิเศษให้เพื่อนๆด้วย น้องนิเมเซตอาจไม่ใช่ตัวละครที่ใช้สำรวจ แต่ว่าตัวละครของน้องสามารถวาร์ปไปตบบอสตัวไหนก็ได้ที่น้องเคยจัดการมา เลยใส่ตัวละครของน้องเนมวอยพิชเชอร์มาเป็นตัวละครพิเศษ ตัวละครอื่นๆก็จะมีหนานอิน ซึ่งตัวละครหนานอินครับที่ดาว0จะสามารถเปิดวาร์ปได้2อัน แล้วก็ที่ดาว5จะทำให้เราสามารถเปิดวาร์ปได้3อัน ตรงจุดที่เราเคยไป หรือจะเป็นตัวละครหลินครับที่สามารถบินได้ในแนวตั้ง แต่ต้องบอกว่าตัวละครเหล่านี้ครับเฉพาะทางเนาะ ถ้าเพื่อนๆครับมีตัวละครไหนที่ผมตกหล่นไปเพื่อนๆสามารถเสริมได้นะครับ และนี่ก็คือการจัดอันดับตัวละครสำรวจครับในเกม Tower of Fantasy ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆครับคิดว่าตัวละครไหนน่าใช้ที่สุดแล้วก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆใช้อยู่เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ครับช่องของเราครับเริ่มกลับมาทำคลิปจริงจังแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเราครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับก็จะทำเกมอื่นด้วย แต่ว่าก็จะทำเกม Tower of Fantasy ครับเป็นหลักเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ